สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมาทำ how to แต่งหน้าลุคนี้นะคะ เป็นลุคที่จะเรียกว่า makeup no makeup ก็ได้ลุคเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่ต้องเน้นที่แบบว่าเรียกว่าสำคัญที่สุดในการแต่งลุคนี้ออกมาให้มันดูดี ก็คือเรื่องงานผิวค่ะ เราจะต้องมีงานผิวที่แบบดูมีความฉ่ำบริ้งสวยออร่าอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ มันก็จะแต่งทำให้แบบดูได้ความแบบธรรมชาติมากขึ้นนี่ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่า how to look นี้แต่งยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวก่อนแต่งหน้านะคะ เราก็ต้องมาเริ่มบำรุงผิวกันก่อนค่ะ เซรั่มที่แพรจะใช้ตัวแรกในวันนี้นะคะ ก็เป็นของ Snow Girl อันนี้ อย่างที่แพรบอกว่าลุคเนี้ยขั้นตอนในการลงผิวอะสำคัญมาก แล้วมันไม่ใช่แค่จะไปเน้นในส่วนของเรื่องการลงรองพื้นหรือว่าการลง cushion อย่างเดียวนะคะ การลงสกินแคร์ก่อนที่จะไปแบบทารองพื้นอะก็สำคัญมากๆ เพราะว่ามันมีส่วนที่จะทำให้ผิวเราอะออกมาแบบเป็น finish แบบไหน เซรั่มตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสออร่าได้ใน 7 วันเลย สมมติว่าใครที่กำลังเจอปัญหาแบบผิวโทรมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือแบบจะกู้ผิวได้ดีเลย นี่ เนื้อเซรั่มของเขาก็จะบางเบามากไม่เหนียวเหนอะหนะเห็นปะ เนื้อน้องบางมาก นี่เราเนื้อสัมผัสเขาอะก็จะคุณภาพเหมือนแบบพวกสกินแคร์แบบ counter brand เลยนะคะ แล้วที่บอกว่าเขาสามารถกู้ผิวได้ไวเนี่ย เพราะว่าเขาใส่หัวเชื้อยีสต์เข้มข้นถึง 1,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ ก็เลยจะทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ไว ผิวนุ่มแข็งแรง แล้วก็สีผิวก็จะดูแบบสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ยังมีวิตามิน B3 เข้มข้นถึง 10% นะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบของผิว แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยเซรั่ม Snow Girl ตัวนี้ไม่มีน้ำมันพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แพ้ก็คือไม่ต้องกังวลเลยสามารถใช้ได้ จากที่แพรลองใช้มาประมาณ 7 วันอะผิวแพรก็คือแบบมีความนุ่มเด้งขึ้นมาเลย จากตอนแรกที่ผิวมันดูแบบโทรมๆใช่ไหมมันก็ดูแบบมีความออร่ามากขึ้น มันก็เลยจะทำให้แต่งหน้าลุคนี้ได้อย่างง่ายมากขึ้นนะคะ ดูดิ เห็นปะทาแล้วแบบผิวมีความแบบฉ่ำ glow มาก ผิวแบบสะท้อนแสงมากเซรั่มซองนี้ราคา 49 บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-Eleven เลยนะคะ เราจะได้เอามาแต่งลุคนี้กันแบบหน้าฉ่ำๆ ต่อไปนะคะแพรจะลงครีมกันแดดของ Skinsista ค่ะ ต่อไปนะคะ cushion ที่แพรจะลงวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็น cushion ที่แพรมีความปลาบปลื้มมากในขณะนี้ก็คือ Jung Saem Mool รุ่นนี้นะคะ มีรีวิวเต็มๆแล้วใครยังไม่ได้ดูไปดูเลยนะคะ ตบเบาๆ วิธีการลงนะคะ แพรก็จะลงแบบทั่วๆหน้าก่อนแบบธรรมดาหนึ่งรอบแบบไม่ต้องเน้นปกปิดรอยอะไรมากมายนะคะ ลงแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนบางๆหนึ่งที แล้วเดี๋ยวจุดไหนที่มันยังเหลือที่แบบอยากปกปิดเพิ่มอะไรเงี้ยเราค่อยมาบิวเพิ่มกัน ต่อไปนะคะ เวลาเราลงบางๆแบบนี้ มันก็จะได้งานผิวแบบนี้จริงๆมันก็คือโอเคแล้วเนาะ มันจะเหลือตรงจุดใหญ่ๆตรงนี้นิดนึง คือตอนที่ลงทางหน้าแพรจะมา blend กับถาดตรงนี้ แต่เวลาที่แพรเอามากลบเฉพาะรอยเฉพาะจุดอะแพรก็จะแบบ tap ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็เอามาลงที่หน้าไว้เลย แล้วพอเวลาเอามาลงไว้อะแพรก็จะปล่อยทิ้งไว้นิดนึง ใช้วิธีการเหมือนแบบทำเหมือนเขาเป็นคอนซีลเลอร์เลย เหมือนที่วิธีการที่แพรแนะนำทุกคนว่าเวลาใช้คอนซีลเลอร์กลบอะไรเงี้ย ก็คือแบบเอามา tap แล้วก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ให้มันแบบเริ่มเกาะไปกับผิวเราก่อนนิดนึงบริเวณรอยสิวอะไรเงี้ย แล้วก็ปล่อยไว้อย่าเพิ่งเกลี่ย ใต้ตาก็ด้วยเลยนะคะ วันนี้ ก็คือแบบไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์กันไปเลย พอทิ้งไว้เสร็จแล้วสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆเริ่มเกลี่ยเลยค่ะ วิธีเกลี่ยก็คือ tap แบบเบาๆเท่านั้น ไม่ต้องไปแบบกดไปถูอะไรมันนะคะ tap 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 ต่อไปค่ะเราจะมาเซตแป้งกันสักเล็กน้อยนะคะวันนี้แพรก็จะใช้แป้งของ Three ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตร glow ก็จะทำให้ผิวมีความแบบดู glow แต่ว่ามันไม่ทำให้ผิวมันนะ มันเป็นแป้งฝุ่น แต่งหน้าแบบ Makeup No Makeup อะแพรจะปัดแป้งแบบไม่เยอะมาก เน้นความแบบให้มันดูแบบธรรมชาติดูงานผิว เสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ เดี๋ยวขั้นแรกแพรก็จะใช้แบบหัวอย่างนี้ เอามา ปัดคิ้วก่อน ในการเขียนคิ้วลุค Makeup No Makeup นะคะ แพรจะพยายามให้คิ้วมันดูแบบ มีความธรรมชาติมากขึ้นก็คือแบบว่าจะใช้ อันนี้ของชูดินสอเขียนคิ้วแบบหัวตัดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนแบบตามเส้นขนคิ้วเลย ตรงหางคิ้วก็คือเขียนมาชุบอย่างนี้ก่อน คือแพรจะเติมทองคิ้วตรงนี้ก่อนหนึ่งทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแพรก็จะใช้ หัวเขียนเป็นแบบเส้นอย่างนี้ แพรจะเขียนตามแบบแนวขนคิ้วเลย สมมติว่าคิ้วส่วนท้ายเนี่ยมันลงมาอย่างนี้ใช่ปะ แพรก็จะเขียนลงมา ส่วนคิ้วตรงเนี้ยดูตรงกลางนะคะ คิ้วตรงกลางนี่คือมันจะเริ่มทิศทางมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นไปแล้ว แพรก็จะเขียนตามทิศทางขนเลยค่ะ ต่อไปก็เอาหัวแปรงอะมาปัดเบลนอีกทีนึง มันก็ดูเห็นปะไม่ค่อยจะต่างกับข้างนี้เท่าไหร่ แต่ก็ดูเป็นคิ้วที่แบบมันก็จะดูเป็นความเป็นเส้นคิ้วมากขึ้น ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วให้เป็นสีน้ำตาลเพื่อให้ดูแบบเข้ากับสีผม เพราะว่าตอนนี้คิ้วเราอ่ะมันเข้มกว่าแพรจะใช้ของเมลินดานะคะ เวลาปัดคิ้วนะคะ แพรก็จะปัดให้มันแบบตั้งขึ้นอย่างนี้ ต่อไปค่ะ ถึงจะเป็นลุคธรรมชาตินะคะ แต่ว่าในการเสริมดั้งและก็การคัดเบ้าหน้าให้มีความเรียวขึ้นก็ยังขาดไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแพรจะใช้แป้งของรันนะคะ เบอร์สีเข้ม 03ก็เสริมกรอบหน้า แต่ว่าในลุคเนี้ยแพรก็จะไม่ได้ปัดเข้ามาให้ถึงแถวนี้นะคะ ให้หน้ามันยังดูมีความแบบธรรมชาติธรรมชาติอยู่ ต่อไปค่ะตานะคะ วันนี้แพรจะใช้ palette ของ Eglips อันนี้ คือแพรใช้บ่อยมากจริงๆ สีนี้แนะนำเลยไปซื้อตามกันได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสีที่สามารถแต่ง everyday look ได้ แล้วก็สามารถแต่งลุคที่แบบดูเป็นธรรมชาติได้ แล้วก็ดูมีความสุภาพในตัวด้วยแบบดูไม่ฉูดฉาด ถ้าเกิดอยากแต่งแบบอะไรให้มันดูลุคทางการ formal นิดนึง ก็ใช้อันนี้ได้แบบแต่งไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานหรือว่าแบบนั่นแหละคือมันแบบได้หลากหลายมากเลย แล้วสีก็สวยทาแล้วแบบเกามาก เดี๋ยวแพรก็จะใช้สี นี้ โดยที่ใช้นิ้วนี่แหละจุ่มๆไปง่ายๆเลย แล้วก็ทาทั่วเปลือกตาอย่างนี้เลยค่ะ ก็ขอบตาล่างด้วย และขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใช้แปรงกันแล้ว แพรจะใช้สีอ่อนที่สุด เอามาเติมบริเวณหัวตาอย่างนี้นะคะ ให้ตาเราดูมีความแบบสดใสสดใส แล้วก็ต่อไปนะคะ แพรจะใช้สีน้ำตาลอันนี้เอามาลงบริเวณนี้ค่ะ หางตา อย่างนี้ แบบให้เป็นพุ่มๆบริเวณเนี้ยทุกคน อย่างนี้นะคะ ต่อไปใช้สีเข้มอันนี้ค่ะ แล้วก็เอามาเขียนหางตา วันนี้แพรจะเขียนตามแบบรูปตาเลย แต่ว่าจะมีความลากเส้นออกมาหน่อยหนึ่ง อย่างตาแพรอย่างเงี้ย หางตาแพรมันลงมานิดนึงใช่ไหม แพรก็จะ เขียนตามอย่างนี้เลย แล้วก็แพรจะเติมข้างล่างด้วย นิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก แพรจะกลับมาเขียนเส้นตรงนี้ให้มันแบบชัดกว่าเดิม เพราะว่าวันนี้แพรจะไม่ใช้พวกอายไลเนอร์อะไรเลยนะคะ จะใช้แบบแค่ผงๆเนี้ยมาเขียนอย่างเดียวเท่านั้น ต่อไปค่ะ เพิ่มความวิงวับให้กับตานิดนึง ใช้สี glitter ขาวๆอันนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตา แล้วก็ข้างล่างด้วย ต่อไปนะคะ มาสคาร่าที่แพรจะใช้ในวันนี้ก็เป็นของ Maybelline รุ่นนี้นะคะ ซึ่งหัวแปรงของเขามันจะเป็นแบบแบนๆอย่างเงี้ยทุกคน ดูดิ คือมันสามารถปัดแบบเรียงเส้นได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม layer ได้ถ้าอยากจะให้มันดูหนามากขึ้น แต่ว่าลุคนี้แพรจะไม่ได้ให้ขนตามันดูแบบหนาอะไรขนาดนั้นนะคะ จะปัดแบบตามปกติเลย ต่อไปนะคะ ปัดแก้มเดี๋ยวแพรจะใช้ ของนาสี Orgasm แนวที่แพรจะปัดแนวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณตรงนี้นะคะ ตรงหน้าแก้มแล้วก็ไล่ขึ้นไป แล้วก็แพรจะแถมนิดนึงคือจะปัดพาดจมูกมาให้มันดูแบบมีสีนิดนึงนะคะ แพรขอกลับมาที่ขั้นตอนตานิดนึงนะคะ แพรลืมเติมความวิงใต้ตา แพรจะเอา Etude Bling Bling อันนี้เอามาเติมใต้ตานะคะ ให้มันแบบดูวิงวิงใต้ตาบริเวณหัวตาเท่านั้น แต่ว่าไม่ต้องเขียนเยอะมากนะคะ อยากให้มันแบบมีความดูธรรมชาติ อย่างนี้ ไฮไลท์ที่จะใช้ก็คือจะเป็นไฮไลท์อันโปรดลูกรักอันนี้อีกแล้ว ตำแหน่งที่จะไฮไลท์นะคะก็คือเหมือนเดิมเลย นี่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  แต่ว่าวันนี้เราจะเติมความพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะทำให้ผิวหน้าเราดูมีความแบบ ดูฉ่ำขึ้นมาอีกนิดนึง แพรก็จะเติมไฮไลท์บริเวณนี้ด้วยนะคะ ตรงหัวตาอย่างนี้ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือลิปสติกค่ะ เป็นรุ่นแบบ matte matte นี่แพรก็จะทาแบบ ทั่วปากก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ ใช้นิ้ว blend ขอบปากค่ะ ต่อไปนะคะ แพรก็จะมาเติมบริเวณข้างในให้มันดูมีความแบบไล่สี ombre นี่แล้วแพรก็จะเขียนเติมขีดตรงกลางปากนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ แพรอยากเติมให้มันดูมีอะไรมากขึ้นแพรจะเติมขี้แมลงวันตรงบริเวณนี้นะคะ และนี่ก็คือ finish look ของแพรในลุคนี้นะคะ ก็จะได้หน้าแบบความแบบสวยธรรมชาติมากจริงไหม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย